สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเอกสารที่น่าสนใจมากนะครับ มาจากสมส สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา เป็นคู่มือการประกันคุณภาพภายนอก ฉบับล่าสุดเลย มกราคม หกสิบเจ็ด นี่เอง คิดว่าหลาย ๆ คนในแวดวงการศึกษาคงกำลังจับตาดูอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะกระทบการประเมินโรงเรียนยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเหมือนแผนที่เลยนะคะสำคัญมากทั้งฝั่งโรงเรียนเองที่ต้องเตรียมตัว และก็ฝั่งของผู้ประเมินด้วยค่ะ เพราะสมสก็เป็นหน่วยงานหลักเนาะที่เอ่อเข้ามาช่วยดูภาพรวมคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามพรบการศึกษาแห่งชาติเลย ที่บอกว่าต้องประเมินทุกโรงเรียนอย่างน้อยๆ ก็ทุก ห้า ปี แล้วก็ต้องเปิดเผยผลสู่สาธารณะด้วย
ครับ จริง ๆ เรื่องประกันคุณภาพเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นกับคำว่าประกันคุณภาพภายในมากกว่า ที่โรงเรียนเขาก็ทำทำกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วพอมีสมสเข้ามาประเมินภายนอกอีกทีเนี่ยเอ่อมันต่างกันยังไงหรือว่ามันเชื่อมกันยังไงครับ
ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนกับต้นสังกัดต้องทำต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะ ส่วนการประกันคุณภาพภายนอก หรือ อี คิว เอ ที่สมสดูแลเนี่ย ก็คือการมีคนนอกที่เขาได้รับการรับรองนะคะ เข้ามาช่วยยืนยันอีกที ว่าระบบที่โรงเรียนทำอยู่น่ะ มันโอเคไหม ได้มาตรฐานจริงไหม เกิดผลจริงหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลสำคัญที่เขาใช้ดูก็คือ รายงานประเมินตนเอง หรือ เอส เอ อาร์ ที่โรงเรียนทำจากระบบ ไอ คิว เอ นั่นแหละค่ะ มันเลยแบบเชื่อมกัน ส่งเสริมกัน ไม่ใช่แยกกันทำ
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับ คือ อี คิว เอ มาช่วยสะท้อนภาพจากมุมนอก โดยดูจากสิ่งที่โรงเรียนทำอยู่แล้ว ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ใหม่หมด ทีนี้ถ้าพูดถึงเกณฑ์ล่ะครับ เกณฑ์ที่สมสใช้มองเนี่ยเขาเน้นดูเรื่องอะไรเป็นหลักครับสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
กราบหลักๆ เลยนะคะ จะมี สาม มาตรฐานค่ะ
สามมาตรฐาน
ใช่ค่ะ มาตรฐานแรกเนี่ยเขาดูที่ปลายทางเลยคือผลลัพธ์ของผู้เรียน
ผลลัพธ์ผู้เรียน
ค่ะ ว่าเด็กๆ ได้สมรรถนะตามหลักสูตรไหม มีคุณลักษณะที่ดีตามที่โรงเรียนตั้งเป้าไว้หรือเปล่าประมาณนั้นค่ะ
ครับครับ
ส่วนมาตรฐานที่ สอง จะมองที่ตัวการบริหารจัดการของโรงเรียน ตั้งแต่วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร การพัฒนาครู สภาพแวดล้อมเป็นยังไง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
และมาตรฐานสุดท้ายก็คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่คุณครูทำในห้องเรียนเลย การออกแบบกิจกรรม การวัดผลประเมินผลว่ามันส่งเสริมเด็กได้ดีแค่ไหน แต่ที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือเขาเน้นว่าเป็นการดูผลจากระบบประกันคุณภาพภายใน ที่โรงเรียนออกแบบเองด้วยนะ ให้มันเข้ากับบริบทของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเอาไม้บรรทัดอันเดียวมาวัดทุกโรงเรียนเหมือนกันแบบเป๊ะ
โอ้โห ประเด็นนี้ดีเลยครับ ที่ว่าดูตามบริบท แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องทำเอกสารใหม่ เพราะเหมือนอันนี้เป็นเอ่อความกังวลหลักๆ ของหลายโรงเรียนเลยใช่ไหมครับ เวลาพูดถึงสมสที่ไรจะนึกถึงภาพต้องมานั่งทำเอกสารกองโตๆรอตรวจ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ในคู่มือเขาย้ำชัดมากๆเลยนะคะว่า การประเมินเนี่ยคือการหาร่องรอย หาหลักฐานจากการทำงานตามสภาพจริงของโรงเรียน เพื่อมายืนยัน ไม่ใช่การมาตรวจสอบเพื่อจับผิดอะไรเลย และที่สำคัญคือ โรงเรียนไม่ต้องสร้างเอกสารอะไรใหม่ขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ให้ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วจากการทำงานปกตินั่นแหละค่ะ
แล้ววิธีการที่ผู้ประเมินเขาใช้หาร่องรอยที่ว่าเนี่ยครับเขาทำยังไงบ้างครับ ไม่ใช่แค่ดูเอกสารอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่เอกสารค่ะ หลักๆ ก็จะมี สาม วิธีนะคะที่เขาใช้ประกอบกัน หนึ่ง คือดูจากเอกสารที่มีอยู่แล้วอย่างที่บอกไปพวกรายงาน เอส เอ อาร์ แผนพัฒนา แผนการสอน ผลงานเด็กบันทึกต่างๆ
ครับ
สอง คือการสัมภาษณ์ พูดคุย อันนี้ก็คุยกับทุกคนที่เกี่ยวข้องเลย ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง หรือแม้แต่กรรมการสถานศึกษา
อ่าฮะ คุยหมดเลย
ใช่ค่ะ และ สาม ก็คือการสังเกต ก็คือการเข้าไปดูสภาพแวดล้อมจริง ๆ ดูบรรยากาศในห้องเรียน การจัดกิจกรรม หรือการมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างครูกับนักเรียน
ฟังดูแล้วเหมือนเขาพยายามทำความเข้าใจภาพรวมจริง ๆ นะครับ ไม่ได้ดูแค่กระดาษอย่างเดียว แล้วพอประเมินเสร็จแล้ว ผลที่ออกมาล่ะครับ มันจะบอกว่ายังไง ประมาณว่าผ่านไม่ผ่าน หรือมีระดับยังไงครับ
เขาจะสรุปผลออกมาเป็น สอง ระดับหลักๆ ค่ะ คือ หนึ่ง เป็นไปตามมาตรฐาน
อือหือ
อันนี้ก็คือโรงเรียนทำได้ครบถ้วนตามตัวชี้วัด มีหลักฐานชัดเจนตรวจสอบได้ กับอีกระดับคือ อยู่ระหว่างการพัฒนา
อ๋อ อยู่ระหว่างพัฒนา
ค่ะ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงว่ายังทำได้ไม่ครบถ้วน หรือว่ายังไม่มีร่องรอยหลักฐานที่ชัดเจนพอในบางประเด็น ประมาณนี้ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ กลไกของสมสเนี่ยเหมือนพยายามจะเข้ามาช่วยยืนยันคุณภาพ แล้วก็กระตุ้นให้โรงเรียนได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยดูจากสิ่งที่โรงเรียนทำอยู่แล้วเป็นฐาน ไม่ได้เข้ามาสั่งหรือเอ่อไม่ได้เข้ามาจับผิดเป็นหลัก
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักคือการพัฒนานั่นแหละค่ะ แต่มันก็มีประเด็นชวนคิดต่อนะคะ
ครับ
ว่าเอ๊ะการประเมินตามกรอบมาตรฐาน ตามตัวชี้วัดแบบนี้เนี่ย มันเพียงพอหรือยังที่จะสะท้อนคุณภาพที่แท้จริงของการศึกษาได้ครบทุกมิติ โดยเฉพาะมิติที่มันอาจจะวัดผลเป็นตัวเลขได้ยากหน่อย
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น พวกความคิดสร้างสรรค์ ทักษะชีวิตที่ซับซ้อนขึ้น หรือแม้แต่ความสุขในการเรียนรู้ของเด็กๆเอง คือกรอบการประเมินลักษณะนี้มันก็อาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ในการวัดสิ่งเหล่านี้ ซึ่งก็น่าจะเป็นโจทย์ให้เราต้องช่วยกันคิด และพัฒนากระบวนการประเมินกันต่อไปในอนาคตค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ